สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ MattMass นะครับกับ Monster Hunter Rise Video ครับผม และวันนี้ก็เป็นคลิปในตัวเกมจริงคลิปแรกเลยนะครับของเกม Monster Hunter Rise ซึ่งเรื่องที่ผมอยากจะนำมาเสนอเพื่อนๆในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของทิปเริ่มต้นนะครับว่าเราควรจะเริ่มตรงไหนทำอะไรก่อนดีนะครับในการเล่นเกม Monster Hunter Rise นั่นเอง ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe ช่อง mattmass นะครับก็อย่าลืมฝากกด subscribe ช่อง mattmass กันด้วยนะครับเวลาผมอัพคลิปของเกม Monster Hunter Rise ต่อไปเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับทิปหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือก่อนที่เราจะออกไป quest เนี่ยผมก็แนะนำเพื่อนๆว่าอย่าลืมกินข้าวแมวนะครับเราจะเรียกว่าข้าวแมวไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าในภาคนี้เนี่ยคนที่ทำข้าวให้เราจะกลายเป็นโยโมกินะครับแล้วก็เราจะกลายเป็นการกินดังโกะแทน ซึ่ง status buff หลักๆที่เราจะได้จากตัวของการกินดังโกะออกไปเนี่ยจะได้เลือดมา 30 แล้วก็ stamina 30 นะครับรวมไปถึงจะได้ skill จากตัวดังโกะที่เราเลือกมานะครับสำหรับตัวของดังโกะ skill เนี่ยผมก็คิดว่าเลือกเป็นอะไรไปก็ได้นะครับในช่วงแรกเนี่ยน่าจะยังไม่มีตัว skill ที่ specific ว่าต้องใช้กับอาวุธไหนเพราะเรายังไม่รู้เลยนะครับว่า skill ของดังโกะเนี่ยเป็นอะไรบ้างยังปลดล็อกออกมาไม่หมดว่ามีอะไรบ้างก็เดี๋ยวตอน end game เราค่อยมาดูกันว่าตัวดังโกะเนี่ยมี skill อะไรที่น่าใช้เป็นพิเศษหรือเปล่านะครับ เรื่องที่ 2 ต่อมาผมก็อยากจะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการจัด Radial Menu นะครับ Radial Menu เนี่ยมันคือไอ้วงกลมๆตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดขึ้นมาเราสามารถจัดได้นะครับตรงนี้ทำให้เรา access ตัวไอเทมได้เร็วขึ้น ซึ่งวิธีการจัดเนี่ยให้เพื่อนๆเข้ามาตรง Start นะครับหรือว่าปุ่ม Option แล้วก็มาที่ Radial Menu Setting นะครับหลังจากนั้นพอเราเข้ามามันจะมีเลือก Quest กับ Village นะครับ Quest เนี่ยก็คือตอนที่เราออกไปจัดการ Monster Village ก็คือตอนที่เราอยู่ในหมู่บ้านประมาณนี้ ก็สามารถเซตได้ทั้ง 2 แบบเลยกดเข้ามามันก็จะมี shortcut 1 2 3 4 นะครับหรือว่าเราจะสร้าง loadout อันใหม่ขึ้นมาก็ได้นะครับสมมุติว่าผมจะสร้าง loadout ใหม่ขึ้นมา 1 อันเลยเนี่ยผมก็แค่กดเข้าไปนะครับแล้วก็กดเลือกแล้วก็เลือกเลยว่าเราจะเอาไอเทมอะไรไว้ตรงตำแหน่งไหนตามที่เราชอบเลยนะครับเราสามารถจัดได้หมดเลยและหลังจากนั้นพอเราเสร็จแล้วเราก็ทำการเซฟนะครับและการที่เราจะตั้งชื่อตัว Radial Menu เนี่ยให้เรากดลบนะครับ สมมติผมตั้งเป็นตัว W E อ่ะประมาณนี้ ถ้าเราจะ assign ตัว Radial Menu ตัวนี้ให้เรากดที่ ZL นะครับ มันจะเป็นการ edit ตัว loadout ก็คือเราเลือกนะครับว่าเราจะเอาไอตัวของเราไว้ที่ไหน สมมติผมจะเอาไอ V ของผมมาไว้ที่ shortcut ที่ 2 ตรงนี้นะครับ ด้านขวาก็กดเข้าไป แล้วก็เลือกเป็น V ประมาณนี้ครับ เรื่องที่ 3 ต่อมานะครับก็คือเรื่องของ Supply Box นั่นเองนะครับ อยากจะแนะนำว่าตอนที่เราเริ่ม quest เนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมมาเก็บตัวยาจากกล่อง Supply Box นะครับซึ่งในกล่อง Supply Box เนี่ยมันก็จะมีตัวยานะครับที่เป็นยาฟรี 4 ขวดทุกตาเลยนะครับทุกเกมเลยรวมไปถึงบางครั้งจะมีตัวของไอเทมที่แบบใช้แก้สถานะผิดปกติที่เราโดนจาก monster นะครับในช่วงต้นเกมเนี่ยยาของเราก็น่าจะยังมีน้อยอยู่นะครับตังค์จะซื้อยาก็ไม่มีเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าให้เราใช้ยาจากตรงนี้ไปก่อนก็ได้นะครับเก็บมาให้หมดเลยทั้งตัวยาปกติแล้วก็ตัว ration นะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องของ Quest กันบ้างดีกว่านะครับ ซึ่ง Quest ในเกมนี้ก็จะมี 2 แบบด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ Village Quest กับ Hub Quest ซึ่งผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าให้เราเลือกทำตัว Village Quest ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะปลดล็อกหลาย ๆ อย่าง และที่สำคัญเลยเนี่ย Village Quest มันง่ายกว่าตัว Hub Quest ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ หลังจากที่ผมได้ลองไปตีมาในไลฟ์เมื่อวานนะครับ คือ Village Quest เนี่ยตีแป๊บเดียวตาย แต่ว่า Hub Quest เนี่ยตีนานมากนะครับ กว่า monster จะตายเกือบ 20 นาทีเลย เพราะฉะนั้นสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่แบบยังงงๆกับระบบต่างๆ ของตัวเกมอยู่ ผมก็แนะนำว่าให้เราเลือกทำเป็น Village Quest ก่อนก็ได้นะครับ จะได้เข้าใจการต่อสู้กับ monster ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง Village Quest เนี่ยเราสามารถรับได้จากฮิโนอะนะครับด้านนอกที่นั่งอยู่ตรงนี้ ซึ่งระบบอีกหนึ่งอย่างของ Quest ในเกมนี้นะครับก็คือเรื่องของ Key Quest นั่นเอง การที่เราจะอัพเพิ่มดาวตัว Quest ขึ้นไปได้เนี่ยเราจะต้องทำ Key Quest นะครับ ซึ่งถ้าเราเข้ามาที่ตรง Quest ดาวที่สูงสุดของเราเลยเนี่ยเขาจะเขียนไว้ว่ามันจะต้องใช้ Key Quest กี่ Key Quest นะครับถึงจะปลดล็อกดาวต่อไป ซึ่ง Quest ที่เป็น Key Quest เนี่ยจะมีตัวสัญลักษณ์ของหมู่บ้านคามุระอยู่ด้านหน้านะครับสีแดงๆ ก็คือถ้าเราทำ Quest นี้ครบ 4 ครั้งเหมือนของผมอันนี้เนี่ยเราก็จะปลดล็อกดาวต่อไปนั่นเองนะครับซึ่งการปลดล็อกหลังจากที่เราทำ Key Quest ครบ 4 ครั้งแล้วเนี่ยมันจะมีตัวที่เรียกว่า Urgent Quest มานะครับซึ่ง Urgent Quest เนี่ยมันก็จะเป็น Quest นะครับที่ได้รับมาจากตัว NPC ขอให้เราไปช่วยตีตัวนู้น ขอให้เราไปช่วยตีตัวนี้ประมาณนั้นนะครับหลังจากที่เราทำ Urgent Quest จบแล้ว เราก็จะสามารถอัปเกรด Quest ของเราเพิ่มเป็นอีกดาวหนึ่งได้นะครับ และหนึ่งระบบ Quest ที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆทำด้วยนะครับนั่นก็คือระบบของ Side Quest นั่นเองนะครับ Side Quest ในเกมนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 แบบนะครับถ้าเพื่อนๆกดเข้ามาตรง Quest นะครับกด Select เข้ามาจะมี Side Quest อยู่ แบบแรกก็คือ Request นะครับ อันนี้จะเป็นคำขอของชาวบ้าน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ Delivery ของนะครับเขาขอของชิ้นนู้นขอของชิ้นนี้เอามาให้เขานะครับ หรือไม่ก็จะเป็นให้ออกไปจัดการ monster ตาม map ต่างๆนะครับ ซึ่งไอตัว Side Quest นี้เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆอ่านไว้ก่อนนะครับว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เพราะมันจะปลดล็อกอะไรของเราได้หลาย ๆ อย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นปลดล็อกแคมป์ที่ 2 ใน map ต่างๆนะครับ ก็ต้องมาทำ Side Quest ตรงนี้ ปลดล็อก Great Wirebug หรือไม่จะเป็นการปลดล็อกตัวของอาวุธของน้องหมาน้องแมวนะครับ และ Side Quest อีกหนึ่งรูปแบบก็คือ Optional Sub Quest นะครับ ซึ่ง Optional Sub Quest เนี่ยเราสามารถรับได้จากฮิโนอะกับมิโนโตะนะครับ ถ้าเราเข้ามาที่เมนู Optional Sub Quest มันจะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยเล่นภาค World เนี่ย เพื่อนๆก็น่าจะจำกันได้เรื่องของ Research Quest นะครับที่ได้รับจาก Researcher ในภาค World ก็คือเหมือนกันเลยนะครับ เราจะสามารถทำการ Active ตัวของ Optional Sub Quest ได้ 5 อย่างนะครับสามอันแรกเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับการ Gathering นะครับ Random ไปมาว่าให้เราไปเก็บอะไรบ้าง อันที่ 4 จะเกี่ยวกับ Endemic Life ส่วนอันที่ 5 6 7 เนี่ยจะเกี่ยวกับการจัดการ monster นะครับ อันแรกจะเป็น Large Monster จะให้เรา Capture หรือว่าจะให้เรา Slay นะครับ จับหรือว่าจัดการมัน อันที่ 2 ก็จะเป็นตี monster ตัวเล็ก อันที่ 3 ก็คือ mechanic เกี่ยวกับ monster นะครับ จะเป็น Wyvern Riding บ้าง หรือว่าจะเป็นการ break part ของ monster บ้าง และสุดท้ายจะเป็น quest เกี่ยวกับ map แผนที่นะครับ ว่าให้เราออกไปทำ quest ใน Frost Island ออกไปทำ quest ใน Shrine Ruin ก็แนะนำว่าให้ Active ตรงนี้ไว้ตลอดเลยนะครับ ทั้ง 5 อันทำไม่ทำก็ Active ไว้ก่อนก็ได้นะครับ บางทีเราก็ทำไปโดยไม่รู้ตัวหรอก อย่างเช่นไปตี Great Izuchi เนี่ยเราก็ตีลูกมันอยู่แล้วใช่ไหมเราก็จะได้ตัวของ Small Monster ไปโดยปริยายเลยนะครับซึ่งรางวัลที่ได้จากตัว Sub Quest เนี่ยก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ นั่นก็คือตัวของ Kamura Point แล้วก็ Armor Sphere Armor Sphere เนี่ยจะใช้อัปเกรดตัวของชุดเกราะของเรานะครับ เพิ่ม Defense ขึ้นไป และเรื่องต่อมาที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับก็คือเรื่องของการรับ quest จาก NPC นะครับก็ตัว side quest ต่างๆนั่นแหละที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนเขามี quest ให้เรานะครับตรงนี้ผมก็แนะนำว่าเพื่อนๆใช้ตัวของ Move Around Village นะครับฟังก์ชันมันจะอยู่ในRadial Menu ของเราหรือว่าจะอยู่ใน Action Bar ของเรานะครับถ้าเราเลื่อนมามันจะมีที่เป็นรูปแผนที่อันเนี้ย เลื่อนมาจาก Action Bar นะครับเรากดเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นการวาร์ปนะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งเรื่องหนึ่งเพื่อนๆสามารถวาร์ปไปในตำแหน่งต่างๆได้โดยไม่ต้องเดินไปเองนะครับในหมู่บ้านคามุระโดยที่ไม่มี loading screen เลยนะครับซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเข้ามาตรงนี้แล้วมันจะมีสัญลักษณ์ที่เป็น ตัวพูดคุยอยู่อันนี้เนี่ยมันจะบอกว่าณตำแหน่งนั้นมีคนที่มี quest ให้เราอยู่นะครับเราก็ไปรับ quest จากคนที่อยู่ในตำแหน่งนั้นเลยซึ่งถ้าเราไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีคำพูดขึ้นมานะครับประมาณนี้ถ้าเขาพูดขึ้นมาประมาณนี้แปลว่าเขามี quest ให้เรานะครับก็เข้าไปคุยกับเขาเราก็จะได้ side quest มานั่นเองนะครับ และหนึ่งเหตุผลที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆทำตัวของ Village Quest ก่อนนะครับก็คือการปลดล็อกตัวของ Switch Skill นั่นเองนะครับซึ่ง Switch Skill ของเราเนี่ยอย่างที่เราได้รู้กันก็คือมันจะมีทั้งหมด 3 อย่างนะครับ3แบบสามารถเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีของเราได้ทั้งหมด 3 ท่านะครับซึ่งแต่ละท่าเนี่ยมันจะปลดล็อกไม่เหมือนกันนะครับของแต่ละอาวุธแต่ว่าการปลดล็อก Switch Skill ครั้งแรกเนี่ยค่อนข้างง่ายเลยก็คือเราจะได้มาหลังจากที่เราอัปเกรด quest ของเราเป็นระดับ 3 ดาวนะครับส่วนตัวผมเมื่อวานหลังจากจบไลฟ์นะครับผมตี Aknosom จบขึ้น Village Quest เป็นแบบ 3 ดาวแล้วก็ผมปิดไลฟ์เลยใช่ปะแต่ผมลืมเช็คนะครับว่าหลังจากนั้นเนี่ยตัว Switch Skill ของผมได้ถูกปลดล็อกแล้วนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่เราอัปเกรด quest เป็นแบบ 3 ดาวแล้วให้เรามาคุยกับ Master Izuchi นะครับเขาจะเป็นคนที่ดูแลเรื่องของ Switch Skill ของเรานั่นเองรวมถึงตัวของ Arena Quest ด้วยคุยกับเขาปุ๊บรับ Quest นะครับเขาก็จะให้ Switch Skill ทั้ง 14 อาวุธของเรามาเลยนะครับครั้งแรกเป็นเซตที่ 1 ก็คือครบทั้ง 14 อาวุธเลยหลังจากนั้นถ้าเราเข้ามาตรง Item Box ของเรานะครับมันจะมีฟังก์ชันใหม่ขึ้นมาชื่อว่า Change Switch Skill ตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนตัวของสกิลของเราได้นะครับอย่างเช่นดาบโล่ของผมเนี่ยมันจะเปลี่ยนสกิลที่ 1 ก็คือ Advancing Slash เปลี่ยนให้กลายเป็น Sliding Slash นะครับซึ่งเป็นสกิลที่ดีมากเลยผมชอบมากๆเลยอาวุธอื่นก็เช่นกันนะครับก็ลองไปทำกันดูมีครบทั้ง 14 อาวุธเลยแต่ว่าหลังจากนี้ตัวของ Switch Skill เนี่ยมันจะปลดล็อกได้จากอีกรูปแบบหนึ่งนะครับจากที่ผมได้ลองดูมาจากช่องอื่นๆนะครับช่อง Arex Gaming เขาได้ปลดล็อก Switch Skill ทั้งหมดมาแล้วนะครับมันจะสามารถทำได้จากการ crafting และอีกแบบหนึ่งก็คือสามารถทำได้จาก Quest High Rank ครับผมเป็นสกิลที่ 2 และสกิลที่ 3 ถัดไปนะครับและเรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของอาวุธและชุดเกราะนะครับสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือผมจะแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยพยายามอัปเกรดอาวุธให้สูงที่สุดเลยนะครับยังไงเราก็ต้องอัปเกรดขึ้นไปเป็น rare สูงๆได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่กลับกันเรื่องของตัวชุดเซ็ตเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องสร้างเยอะก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวชุดเซต low rank เดี๋ยวพอเราขึ้น high rank เราก็จะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เราก็จะทิ้งมันไปเลย ก็ไม่ต้องพยายามสร้างให้ครบก็ได้นะครับ แต่อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าจะทำยังไง แต่ส่วนตัวผมแนะนำว่าให้ไปโฟกัสตรงการอัปเกรดอาวุธขึ้นมาให้สูงๆนะครับ เพราะว่าจากที่ผมได้ลองไปตีดู monster มันค่อนข้างเลือดเยอะเหมือนกันนะ มันไม่ได้ตบแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องใช้ชุดเซตที่แบบ defense เยอะก็ได้ แต่มันเลือดเยอะครับผมเราตีมันค่อนข้างนานเลย โดยเฉพาะ monster ใน Hub Quest นะครับ โอเคครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปแนะนำเริ่มต้นเกมในวันนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้ายังไงวันนี้ผมขอตัวก่อนแล้วดีกว่า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ